แคปหน้าจอยังไงไม่ให้คนอื่นรู้ว่าเราคุยกับใคร สำหรับนักแคปหน้าจอนะครับที่เราจะแคปหน้าจอแล้วส่งให้ผู้อื่นเนี่ยแต่เราไม่อยากบอกว่าเราคุยกับใครอยู่นะครับเราก็สามารถเปลี่ยนรูปโปรไฟล์เขาได้ง่ายๆนะครับ LINE นะครับมีฟังก์ชันใหม่เข้ามานะครับสามารถเปลี่ยนรูปโปรไฟล์ปกติให้เป็นรูปอื่น เพื่อป้องกันไม่ให้อีกฝ่ายที่เราส่งไปให้เนี่ยรู้ว่าเราคุยกับใครง่ายๆทำไงเดี๋ยวกดให้ดูครับผมวิธีการนะครับเราก็เข้ามาที่ LINE กลุ่มที่เราต้องการจะแคปหน้าจอนะครับหลังจากนั้นเนี่ยให้เราไปที่ข้อความที่เราจะแคปนะครับให้กดค้างไว้นะครับผม ค้างเสร็จปุ๊บมันจะขึ้นมามีคำว่าจับภาพให้เราคลิกเข้าไปนะครับผมเมื่อกดจับภาพเสร็จแล้วเนี่ยให้เราติ๊กข้อความที่เราต้องการจะแคปไปนะครับ เมื่อติ๊กเรียบร้อยเสร็จแล้วเนี่ยให้คลิกคำว่าซ่อนนะครับผม เมื่อซ่อนเราจะเห็นว่ารูปโปรไฟล์เนี่ยได้เปลี่ยนเป็นอย่างอื่นแล้วนะครับผมเมื่อกดเรียบร้อยเสร็จเนี่ยให้คลิกคำว่าจับภาพนะครับ เพียงเท่านี้ครับเราก็จะได้แคปหน้าจอที่ เราส่งไปให้ผู้อื่นโดยผู้อื่นไม่รู้ว่าเรากำลังคุยกับใครในกลุ่มนั้นอยู่นะครับผมง่ายๆเพียงเท่านี้ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับความรู้ดีๆนะครับผม อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อติดตามเรา Digital 5.0 ด้วยนะครับ วันนี้ไปก่อนครับสวัสดีครับ